สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ New Car นะครับผมวันนี้อยู่กับมอนมาโนมอเตอร์และ Nissan Almera นะครับผมเครื่อง หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับบอกได้คำเดียวครับ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยเพราะคันนี้จัดเต็มมากๆครับ เอาละครับผมสำหรับ Nissan Almera คันนี้นะครับผมบอกได้เลยครับ จัดเต็มจริงๆครับผมมีการตกแต่งดีไซน์นะครับผมทำออกมานะครับผมสวยงามมากๆครับ สำหรับคันนี้นะครับผมเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมสภาพสวยมากครับ แต่นะครับผมเราครับรายการ New Car ครับจะเผยทุกจุดทุกรอยให้กับลูกค้าได้ชมเลยนะครับผมก่อนที่จะมีการนำรถนะครับผมไปเก็บงานนะครับผมหรือตรวจสอบรถก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับผมสำหรับตรงนี้ครับสิ่งที่ผมเห็นเลยครับผมคันนี้มีการติดนะครับผมตกแต่งสติกเกอร์มานะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับผมในการลอกสติกเกอร์พวกนี้นะครับผมนะฮะก็อาจจะมีรอยนะครับผมหรือสีที่ไม่เท่ากันนะครับผมถ้าเก็บสติกเกอร์ในส่วนของตัวจุดนี้ไว้นะครับผมก็จะสวยงามไปอีกแบบนะครับแต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ซีเรียสนะครับผมที่มาซื้อรถกับเรานะครับผมอาจจะต้องพิจารณาในส่วนของจุดนี้ก่อนนะครับแล้วก็ต่อมาครับอ่ะ ตัวนี้ครับตัวโคมนะครับผมมีรอยเป็นคราบนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของตัวรอยขีดข่วนนะครับผมหรือว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นการติดฟิล์มนะครับเป็นการติดฟิล์มตัวสติกเกอร์ที่ตัวโคมนะครับให้มีสีสันที่เปลี่ยนไปนะครับก็เลยจะมีในส่วนของตัวคราบคราบกาวนะครับผมที่ติดอยู่กับโคมนะครับไฟเลี้ยวนะครับผม multi reflector นะครับผมพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผมในตัวตัวนี้ไม่มีตัดหมอกครับมี daylight อยู่ด้านล่างนะครับ อ่ะตัวด้านหน้าครับเป็นโครเมียมนะครับผมสัญลักษณ์จุดเด่นเลยนะครับผม นะฮะและนะครับผมมีการตกแต่งมาเยอะมากๆครับรวมถึงการตกแต่งในส่วนของตัวป้ายทะเบียนนะครับผมที่มีการยื่นออกมาเล็กน้อยครับแล้วก็มีในส่วนของตัว ที่เอาไว้สำหรับดึงรถด้วยนะครับผมก็มีการตกแต่งติดตรงนี้มาด้วยนะครับ ในส่วนของตัวสติกเกอร์ครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเยอะมากๆครับนะฮะแล้วก็ตัวนี้ครับมีสเกิร์ตนะครับผมรอบคันเลยนะครับรวมถึงในส่วนของตัวลิ้นนะครับผมด้านล่างนะครับผมที่มีการติดซ้อนขึ้นมานะครับเพื่อให้รถนะครับผมดูเตี้ยลงนะครับผมแล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวรอบรถกันบ้างครับสำหรับคันนี้ครับผมจากที่ผมดูนะครับผมตัวยางนะครับผมน่าจะเป็นในส่วนของตัวล้อสิบห้านิ้วนะฮะผม อ่ะสำหรับอันนี้นะครับผมเป็นยางปียี่สิบนะครับสภาพสวยงามนะครับผมอันนี้ดูจากแม็กได้เลยนะครับดูจากสภาพแม็กเพราะว่าตัวแม็กเนี่ยจากที่ผมเห็นนะครับมีการยื่นออกมานอกตัวรถนะครับทำให้มีรอยนะครับผมขูดนะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะมีรอยตามการใช้งานอันนี้จริงๆเลยนะครับตัวนี้ครับมีไฟเลี้ยวนะครับผมและกระจกนะครับเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าไม่มีไฟเลี้ยวในโคมนะครับผมตัวนี้ครับมือนะครับอันนี้ผมเห็นได้ชัดเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะฮะมีการติดนะครับผมในส่วนของตัวเบ้ามือจับนะครับผมจุดนี้มานะครับนี่จุดนี้เพื่อเป็นการพวกรอยขีดข่วนนิ้วมือนะครับนะฮะตัวนี้ก็คือลอกออกได้นะครับไอ้สีดำๆเนี่ยนะครับเป็นสติกเกอร์นะครับลอกออกได้นะครับมีรอยโครเมียมครับ นะมีรอยตรงนี้นะครับผมเล็กน้อยครับน่าจะเป็นในส่วนของเล็บขีดข่วนนะครับผมตามปกติตามภาษารถมือสองนั่นเองครับ นะ ด้านหลังนะครับผม นะ สวยงามนะครับผมกระจกเดิมนะครับผมทุกบานนะครับผมอันนี้ไม่มีแตกนะครับมีสติกเกอร์ติดรอบคันเหมือนที่ผมบอกเลยครับการลอกสติกเกอร์นะครับก็อาจจะทำให้เกิดสีที่ไม่เท่ากันนะครับ ด้านหลังนะครับผมมีเซ็นเซอร์ถึงสามจุดเลยนะครับผมการตกแต่งในส่วนของตัวสปอยเลอร์นะครับผมตัวนี้นะครับมีไฟเบรกมาให้ด้วยนะครับผมและตัวนี้ครับ ด้านหลังครับเขาจะมีนะครับผม ตัวโคมนะครับผมค่อนข้างใหญ่นะครับผมคาดจากด้านข้างของตัวรถเลยนะครับเห็นเด่นชัดเลยมาจนถึงด้านหลังเลยนะครับ ถือว่าใหญ่จริงๆนะครับสปอยเลอร์รอบคันเลยครับมีการตกแต่งนะครับผมตัว Kevlar มาด้วยนะครับ โดยรอบก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตพาเข้าไปชมนะครับผมด้านในก่อนนะครับ อ่ะ นะครับด้านในสวยงามนะครับผม เป็นเบาะผ้านะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะครับ
สำหรับในส่วนของตัวผู้ขับขี่นะครับผม
ด้านนี้ผมต้องขออนุญาตแจ้งลูกค้าก่อนนะครับคันนี้เนี่ยมีการตกแต่งมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับ เริ่มจากนะครับ อ่ะนะครับนี่สตาร์ทมาแล้วนะครับ อ่ะนะครับ จุดนี้ครับพวงมาลัยครับหุ้มนะครับผมเป็นหุ้มมานะครับอ่ะขออภัยครับเป็นตัวอ่าเหมือนตัวหุ้มนะครับไม่ได้เย็บมานะครับเป็นตัวใส่ปกติเลยนะครับถอดออกได้ครับด้านใน นะครับ ยางนะครับไม่มีนะครับผมรอยแตกนะครับ นี่ผมก็ง้างดูแต่ว่าถอดได้ครับอันนี้แต่ว่าเราก็ใส่กันไว้นะครับลูกค้าที่มาซื้อก็ถอดออกได้เลยนะครับ นี่ครับมีการตกแต่งนะครับในส่วนของตัวไฟต่างๆนะครับสวิตช์นี่ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวปรับไฟฟ้านะครับ กระจกครับไฟฟ้าออโต้หนึ่งครับเป็นแบบธรรมดาสามนะครับผมมีการติดในส่วนของตัวเครื่องเสียงมาด้วยนะครับคันนี้บอกได้คำเดียวว่าจัดเต็มจริงครับด้านล่างเท้าผมเห็นไหมครับ จะมีไฟเขียวๆนะครับผมก็คือจะเป็นการตกแต่งสีตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะครับตัวนี้นะครับ ไฟเลี้ยงนะครับผม แล้วก็มีในส่วนของอ่าตู้ พรีแอม อยู่ด้านล่างนะครับผม ด้านหน้านะครับผมสะอาดนะครับผมไม่มีรอยนะครับผมไม่มีรอยที่จะอ่าเป็นรอยคราบกาวอะไรไม่มีเลยนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตจับนิดนึงนะฮะโอเคนะครับผมเป็นเศษฝุ่นเล็กน้อยเฉยๆนะครับเป็นเศษฝุ่นนะครับ น่าจะอ่าเช็ดไม่ค่อยสะอาดนั่นเองนะครับอ่ะนะครับแต่ไม่เป็นไรครับตรงนี้ครับผมสะอาดครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ สะอาดมากๆนะครับ ลงมาที่เลขไมล์ครับเลขไมล์ห้าหมื่น อ๋อขออภัยครับเลขไมล์เก้าหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบเจ็ดเท่านั้นนะครับผมเลขไมล์น้อยมากๆนะครับสัญลักษณ์เซ็นเซอร์นะครับผมไฟบอกสถานะต่างๆครับใช้งานได้ครบเลยนะครับ นะฮะด้านบนนะครับมีรอยเจิมนะครับตัวนี้มีรอยเจิมนะครับสำหรับลูกค้านะครับผมที่มาซื้อก็อันนี้อาจจะต้องพิจารณาดูด้วยนะครับว่าลูกค้าโอเคไหมกับรอยเจิมนะครับถ้าไม่โอเคเนี่ยก็เดี๋ยวนะครับผมอาจจะต้องมีการทำความสะอาดดูกันก่อนนะครับว่ายังไงนะครับแล้วก็เครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับผมตัวนี้ครับ ลงมาเป็นในส่วนของตัว แอร์นะครับ อันนี้ก็ปรับระดับแมนนวลปกติเลยนะผมลงมาปิดเกียร์เป็นแบบออโต้นะครับ ออโต้นะครับผม สวยงามครับ เบาะผ้านะครับเบาะผ้า สภาพสวยงามครับไม่มีรอยขาดเลยนะครับอันนี้ย้ำนะครับไม่มีรอยขาดลูกค้ามั่นใจได้เลยครับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ทำเบาะมาแน่นอนนะครับอาจจะต้องไปหุ้มผ้าเพิ่มนะครับถ้าสมมติว่าลูกค้าเจอคันไหนที่ เบาะขาดนะครับอันนี้ก็ต้องต้องเสียตังค์เพิ่มอีกนะครับแต่นี้ไม่ต้องเลยครับ ไร้รอยต่อแน่นอนครับสะอาดนะครับสีดำมีรูระบายอากาศสวยงามนะครับผมอันนี้เป็นรอยมือผมนะกดกดลงไปเฉยๆนะครับเมื่อกี้ที่เท้านะครับอ่ะเดี๋ยวเรานะครับผมไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างครับ นะฮะสำหรับคันนี้นะครับไปครับมาในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องกันบ้างนะครับหน้าห้องเครื่องคันนี้ครับตัวนี้นะครับอ่ะสิ่งแรกที่เห็นเลยนะครับผมตัวนี้มีการติดค้ำทางด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยก็เพื่อช่วยนะครับผมเวลาลูกค้าเกิดอุบัติเหตุนะครับผมไม่ให้เกิดความเสียหายในส่วนของตัวด้านข้างที่ยุบเข้ามาที่ห้องเครื่องนะครับผมก็จะลด อาการในส่วนของตัวเสียของเครื่องได้มากยิ่งขึ้นนะครับแผ่นเพจนะครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็น็อตนะครับอันนี้ไม่มีรอยขยับนะครับน็อตไม่มีรอยขยับเลย นะครับไม่มีรอยขันนะครับ สภาพสวยงามคานด้านหน้าโอเคเลยนะครับ สภาพดีมากเลยนะครับคันนี้ น็อตด้านนี้ก็เช่นกันนะครับไม่ได้มีรอยขันนะครับ อันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นการเจาะติดมานะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้อันนี้ผมยังไม่ทราบนะครับน่าจะเป็นในส่วนของตัวเพิ่มไฟหรือเปล่านะครับตัวนี้เดี๋ยวอาจจะต้องถามช่างให้ช่างเขาตรวจสอบอีกทีนึงครับแบตเตอรี่สตาร์ททีเดียวติดนะครับสีฟ้าแดงนะครับผมมาถึงมือผมนะครับคันนี้นะครับฟ้าแดงนะครับอันนี้ผมให้ดูก่อนเลยนะครับสภาพเครื่องนะครับ สีไม่จืดไม่จางเลยนะครับ ตัวนี้ด้านในนะครับ ปกติถ้าเราเจอรถที่ปีเก่าๆ มีการตกแต่งใช้งานเนี่ย ตัวเครื่องตัวอะไรเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยน ผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นเครื่องเดิมนะครับ แต่มีการตกแต่งในส่วนของตรงอื่นเพิ่มเติมนะครับ อ่ะ ฝากระโปรงครับ เห็นไหมเอ่ย นะครับ เล็บกดลงไปได้นะครับ ปกติเลยนะครับ มีรอยเล็บนะครับ นิ่มๆนะครับ มก นะครับ อ่ะ นะครับผม สำหรับคันนี้นะครับผมถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับผม นิสสัน ALMERA นะครับผม เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจคันนี้นะครับผม ก็สามารถคอมเมนต์แจ้งใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม หรือติดต่อตามเบอร์ที่เราฝากไว้ให้ หรือจะเป็น Facebook นะครับผม มาริโอ้มอเตอร์ รถสวยระดับที่หนึ่งนะครับผม คันนี้บอกได้เลยนะครับผมว่าสวยถูกใจแน่นอนนะครับ ลูกค้าถ้าลูกค้าอยากจะดูรถสภาพแรกๆเลยนะครับ มาเลยนะครับผมที่ มาริโอ้มอเตอร์ นะครับผมสาขานิมิตใหม่นะครับ ตอนนี้จอดอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ อ่ะนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมม่อน มาริโอ้มอเตอร์ และทีมงานนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทีมงานตัดต่อน้องแอดมินต่างๆนะครับผมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ